สวัสดีครับ วันนี้เทโรแฟนอาร์ตนะครับ เราก็จะมาทำสติกเกอร์กัน วันนี้เป็นสติกเกอร์ของโฮเซ่อาเวสบอจิตนะครับโค้ชคนเก่งของโพลิสเทโรนั่นเอง ซึ่งวันนี้นะครับเราก็จะใช้โปรแกรม Sketch นะครับบนแท็บเล็ตนะครับ โดยเริ่มจากขั้นตอนแรกก็คือใช้ปากกาสีแดงๆนะครับ Sketch หน้าโค้ชขึ้นมาก่อนนะครับ ก็เป็น draft ร่างคร่าวๆนะครับ ก่อนจะเอาไปลงเส้นสีดำแบบนี้นะครับการลงเส้นสีดำเนี่ยคราวนี้เส้นต้องคมและเพื่อนำไปทำต่อไปดีไซน์ต่อในโปรแกรม Illust นะครับ ในโปรแกรม Illust เนี่ยเราก็เอาไปทำ background ใส่สีนะครับ ใส่ text นะครับ แล้วก็ ทำให้มีสีสันสวยงามมากขึ้นนะครับ สุดท้ายก็จะออกมาเป็นแบบนี้พอได้ไฟล์นี้มาแล้วนะครับ เราก็เอาไปพิมพ์เป็นสติกเกอร์แจกแฟนบอลที่สนามบรรยากาศเป็นไงไปดูกัน
โอเคแล้วเดี๋ยวเราไปให้เขาสุ่มสติ๊กเกอร์กันแจกสติ๊กเกอร์เทโรแฟนอาร์ตกันครับ
วันนี้นอกจากสติกเกอร์ของโค้ชบอจีแล้วนะครับ ยังมีสติกเกอร์ของสงครามสมุทรแล้วก็บาสอนิพงศ์นะครับ ก็เลยเติมความสนุกด้วยการให้แฟนบอลลองจุ่มกันเล่นๆนะครับ ว่าจะได้การ์ดของใคร คราวนี้ก็ถึงภารกิจสุดยิ่งใหญ่ต้องเอาภาพไปให้บอจิสครับ เจ้าตัวว่าไงไปดู กัน
Yes, I do by myself.
Oh, good job.
เป็นโค้ชก็พูดหลาย ๆ อย่างนะครับ ที่เราสัมผัสได้ว่าเขา happy มาก เขาบอกเราว่าในที่สุดเขาก็มีรูปแบบนี้แล้ว
ขอบคุณขอบคุณจริงๆนะ Happy. <laughs> I happy about this. <laughs>
ถือว่า mission complete นะครับสำหรับรอบนี้ สติกเกอร์เทโรแฟนอาร์ตรอบหน้าจะเป็นใครรอชมกัน